เผยชุดที่ใส่ของแพทตี้อังศุมาริน ชุดเดินริมทะเลสุดแซ่บพี่แดนถึงกับดุแพตตี้ออกสื่อ เรียกได้ว่าเราไม่ค่อยได้เห็นจริงๆ นานๆทีจะได้เห็นแพตตี้อังศุมาริน โชว์ความแซ่บแต่หลังจากที่แต่งงานแล้วบอกเลยว่าเธอแซ่บขึ้นทุกวัน อย่างภาพล่าสุด 13 มกราคม 2566 แพตตี้ได้โชว์ภาพของตัวเองลงในอินสตาแกรมสวมใส่ชุดเดรสเปิดไหล่สีม่วง พร้อมทั้งยืนโพสท่าอยู่ที่ริมทะเล แน่นอนว่ารูปนี้พี่แดนคุณสามีดีเด่น ต้องเป็นคนถ่ายให้อย่างแน่นอน หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป พี่แดนก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า น้ำก็แค่ตาตุ่ม จะดึงกระโปรงให้สูงขนาดนี้ทำไมก็ไม่รู้ คอมเมนต์จากแฟนๆ ว้าว แซ่บมากค่ะ แต่งงานแล้วนะพี่แพท ขอแซ่บกว่านี้หน่อย สวยจึ้งมากค่ะเงื้อสวยละมุนมากค่ะ พี่อังน่ารักมากๆเลยค่ะ